เอาที่ไปเก็บก่อนดีกว่าไหมเอาที่ไปเก็บ
อ่ะเจ้าของวันเกิดยืนตรงกลางเลยครับ มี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 เวอร์ชั่นที่มีอนาวไหม มีมีเวอร์ชันที่มีอนยาวๆไหม
มันต้องพิมพ์ไม่ถูกอ่ะมันเป็นชื่อว่าอะไรพิมพ์
อวยพรวันเกิดอวยพรวันเกิด
พยายามว่าอวยพรวันเกิด
อ่ะมา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องน้องเติ้ลอายุเท่าไหร่ลูก ฮะ ยี่สิบเอ็ด อ๋อก็ ห่างห่างห่างจากพี่แค่สิบปี ห่างกับพี่หนุ่มยี่สิบน้องพี่หนุ่มเหรอ
อ่า
ตีกันรุ่นเดียวกัน บวชยัง ยังไม่บวชเลย
อ๋ออันอันนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็ได้นี่ อันนี้ได้เหรอ อ่ะพี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เข้าใจผิด เฮ้ยมา เชิญพี่นำไปกลางครับอ่า อ่าน้องเอมาครับน้องเอมาน้องเต้นมาลูก โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อ่ะเจ้าของวันเกิดรับรางวัลหน่อยลูก
Happy birthday to you
เอ้าเอ้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday.
Happy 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 birthday to you สุขสันต์วันเกิด บ้าบอหนังติ๊งต้อง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ก่อนเนาะ
ครับผมตามสบายเลย
อ่าพี่ใหญ่นะครับ
ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับของน้องเติ้ลนะครับอ่าศิลปิน
เป็นตัวแทนของคุณพ่อวันนี้คุณพ่อไม่ได้มาใช่ไหมลูกอ่ะ
ฮะ
คุณ
ให้พี่หนุ่ม
คุณพ่อเสียแล้ว
นะครับ
อ้าวเหรอ
อ่ะ
คุณพ่อเสียแล้ว
ให้พี่หนุ่มเป็นตัวแทนของคุณพ่ออวยพรวันเกิดให้น้องหน่อย
ก็เป็นศิลปินรุ่นใหม่นะครับอายุยังน้อยอยู่ยังมีโอกาสที่จะสืบทอดสืบสาน ลิเกไทยต่อไปนะครับ ก็ขอให้น้องเติ้ลนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับก็ขอให้ นับแต่วันนี้ก็ ชีวิตที่เป็นอยู่นะครับขอให้อนาคตก็ยิ่งดีสดใสขึ้นไป สุขสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งร่างกายแล้วก็
ครับ
การเงินการทองอาชีพก็ขอให้
ครับ
มีคนรักคนชอบมีเงินมีทองใช้ในช่วงเข้าพรรษานี้งานลิเกก็ ค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับ ยิ่งมาเกิดกระแส หนังก๊อปขึ้นไปด้วยนี่ไปกันใหญ่เลยครับ
สีกากอฟใช่
ต่อไปวัดศรีกาใช่ไหม
ใช่ครับสีกากอฟ
เลขหนังก๊อปก็เหมือนกันเนี่ยต่อไปวัดจะจัดงานประจำปีก็ กลัวจะลำบากกระทบงานลิเกนะครับเพราะวัด
แน่นอนกระทบแน่นอนครับผมไม่ต้องอ่านนะครับกระทบแน่นอน
เพราะฉะนั้น ยังไงก็ไปเล่นที่ไหนปิดวิกเราก็ต้องปิดวิกไป
ครับ ครับ
สถานที่ก็ขอให้มีคนรักมาชอบมีคนช่วยเหลือเจือจุนอยู่บ้างขอแค่ประคองตัวอยู่ได้ก็พอแล้วขอให้โชคดีต่อไปนะตลอดไปครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณพี่หนุ่มเทพชาด้วยอันนี้ตัวแทนคุณพ่อแล้วขอตัวแทนคุณแม่ก่อน
เออคุณแม่ก่อนเลย
ตัวแทนคุณแม่ก่อนอ่า ทุกคนต้องมีพ่อมีแม่เนาะ
แม่ก็ภูมิใจนะลูกนะ
อันนี้ใครแม่แม่ติ๋ม
แม่ต้อย
แม่ต้อยแม่ต้อย
ภูมิใจอยู่บ้านพรพระมีค่าทุกคน
ครับ
ขอให้โชคดีลูกนะร่ำรวย แล้วก็ เรื่องเวลาให้ตรงด้วยนะลูกนะ
ตรงครับตรงครับตรงมีรอเรือครับ
นี่คนนี้ต้องตรงเวลาครับเนี่ยเรายังมีหนี้สินกันอยู่ไหมตอนนี้ยังมีไหมมีนะโอเค
อ่า อ่า
ก็
อ่ะพี่เออวยพรให้น้องหน่อย
ถ้าหนี้สินไม่ต้องตรงเวลานะ
ก็เป็นศิลปินรุ่นใหม่ต่อไปนะครับที่สืบทอดอย่าไปละความพยายามนะครับเห็นใครดีเราก็คิดให้ดีเหมือนเขาเห็นใครทำได้เราก็ทำให้ได้เหมือนเขาอย่างพี่เนี่ยทุกวันนี้พี่มีความทะเยอทะยานเลยนะมีความพยายามทะเยอทะยานอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นแบบนี้อยากมีแบบนั้นและมันทำได้เพราะว่าจังหวะและโอกาสบางทีเราอ่ะมันไม่มีมาให้แต่เราไปหาโอกาสในจังหวะแล้วจะได้สำเร็จดังเจตนาน้องชายสมหวังครับ
ขอบคุณพี่เอธงชัยครับ ตัวแทนพ่อไปแล้วตัวแทนแม่ไปแล้ว พ่อกับแม่ครับ ผมขอพ่อบ้านหน่อย บ้านนี้มีพ่อบ้าน
ใครใครพ่อบ้าน
หัวหน้าคณะครับ อันนี้เขาคือเจ้าของบ้านนะครับเปรียบเสมือนพ่อบ้านนะครับก็คือคนที่ให้โอกาสน้องเติ้ลก็คือน้องเอศิวกรนะครับอวยพรให้น้องหน่อย
พี่ พี่อยากจะบอกว่าเวลาชีวิตมันเดินเร็ว ยังไงเราก็ ตั้งใจทำมาหากินเก็บเล็กผสมน้อย โอกาสอย่างที่พี่เอบอกก็ถูก แต่สำคัญที่สุด วาสนาเราก็ต้องมีด้วย แต่ถ้าเกิดเรากัดฟันสู้วาสนามันก็ต้องมีวะรวยๆเฮงๆ
ขอบขอบคุณพี่เอด้วยครับ แล้วผมจะให้คนที่อวยพร ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ สูงสุดต่ำสุดมาแล้ว พี่เอมา มานี่มานี่นี่มานี่มานี่มา
ออกมาออกมา เฮ้ยเมื่อกี้เขานอนอยู่ดีใครไปปลุกเขาตื่นมาวะเมื่อกี้เมื่อกี้เขานอนอยู่อะ
ให้ มาให้ประสบการณ์น้องหน่อยเร็ว มาให้ประสบการณ์น้องหน่อยมาอ่า
ฮะ เมื่อกี้นอนหลับอยู่ไม่เหรอใครไปปลุกอ่ะ
นอนหลับอยู่
พี่จะบอกว่าคนนี้ ดีสุดขั้วชั่วสุดขีดเขาผ่านมาหมดแล้วแต่คนเราเนี่ยไม่มีคำว่าสายในการเริ่มต้นใหม่
ใช่ครับ
ออกจากบ้านพรพระกี่รอบ
ไม่นับอ่ะ
ไม่ได้รับไม่ได้รับ
นี่นั่นแม่ใช่ไหม
อวยพรให้น้องหน่อย
อายุวันโนสุขังพลังโชคดีเว้ยโอรสโบเบ้ แค่นี้พอ
ผมขอฟังที่มาได้ไหมโอรสโบเบมันต้องมีที่มา
อ๋อมันมีที่หมายด้วย
มันต้องมีที่มานะโอรสโบเบอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้มีพ่อบ้านแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมอยากฟังคำอวยพรของมือขวามือซ้ายของพ่อบ้าน
อ๋อ เออเชิญน้อง
อ่ะน้อง
มา มา
นานๆพี่มาทีพี่อาจจะขอเยอะหน่อยนะครับ
<laughs> ครับผม ก็ Happy Birthday น้อง มีบางสิ่งที่อยากจะบอกทุกครั้งเว้ยที่เองโทรศัพท์หาพี่ มีปัญหาอะไรแล้วแต่พี่รับฟังแทบเองแทบแทบจะทุกเรื่องเลย ที่พี่ด่าเองอะเพราะพี่รัก ที่พี่ว่าเองเพราะพี่รัก แต่วันไหนอะพี่ไม่พูดพี่ไม่ด่า แสดงวันนั้นอะพี่หมดรักเองไปแล้ว แต่วันนี้เป็นวันเกิดของเอง สิ่งไหนที่พี่เคยพูดกับเองเอาไว้ เองจำ เองรู้ป่ะคำพูดที่เองพูดกับพี่แต่ละคำแต่ละคำอะ พี่จำไม่เคยลืมเลยเว้ย แต่อยากให้เองย้อนลองมองย้อนกลับไปมั่งว่าคำพูดที่พี่พูดกับเองอะ มันมีทั้งความหมายดีๆทั้งนั้นเลย พี่อาจจะเป็นคนโผงผางเป็นคนที่ พูดจาดีๆไม่ค่อยเป็นเว้ยแต่ พี่บอกกับเองได้คำเดียวว่า กูอยากเห็นมึงได้ดี แค่นั้นเอง รัก
ไอ้ชอบอ่ะ อันนี้ชอบชอบชอบใจ
แต่ ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณน้องไอ้น้องเต้นนะครับมีใครอีกไหมลูกมีใครอีกไหมน้องน้องเอ
อยากอยากให้พี่อวยพรน้อง
อ่า ลองลองให้เพราะอะไรลูก ตอบหน่อยตอบหน่อยอยากรู้
ก็นะครับ ไม่คิดว่า วันเกิดของเราในปีนี้นะครับ จะมีคน จะมีคนมา คือ ผมไม่คิด แล้วก็ครอบครัวนะครับไม่ใช่ลิเก
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะก้าวได้ถึงแค่ไหน แต่อย่างน้อยนะครับก็ยังมีพี่ชาย ที่ให้โอกาสที่คอยเตือนมาโดยตลอดแล้วก็ ผมส่วนใหญ่ผมอยากเน้น ผมอยากไปช่วยผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้มีคนดูแต่ผมอยากไป อยากเห็นพวกพี่ดังพวกพี่มี เอฟ ซี ผมก็อยากมีแบบพี่บ้างแต่ก็ มีความต้องมีความมานะมีความกระตือรือร้น ก็ ไม่คิดนะครับว่าจะมีคนมาในวันเกิด
ดีลูกดีดีครับก็นะครับผมน่าจะเป็นคนคนสุดท้ายใช่ไหม จริงแล้วผมไม่ได้สนิทกับน้องนะ รู้จักแต่ว่าไม่ได้สนิทแต่ผมสนิทกับเจ้าของคณะผมสนิทกับน้องเอนะครับนี่คือน้องชายผมนะครับก็เลยบอกว่าพอเห็นว่าเป็น เป็นเด็กในคณะน้องเอผม ทันทีเลยไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็น้องเขาก็น่ารักกับผมเสมอเวลาเจอกันทุกครั้งทุกที่นะครับก็เห็นว่าเป็นเด็กน่ารักแต่ว่า ส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทอะไรกันไม่รู้นิสัยใจคอแต่ว่าเมื่อกี้พี่ฟังคำอวยพรแล้วพี่เห็นด้วยนะทุกคนทุกคนมันมัน มันมีไลฟ์สไตล์ที่ที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ รักกันนะลูกรักกันรักพี่เอรักพี่ๆทุกคนแล้วก็รักกันอย่าทิ้งกันกตัญญูกตัญญูให้มากๆ เรารู้ ที่มาที่ไป แล้วหนูก็เจริญ ไปอยู่ตรงไหนก็เจริญ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหน้าหน้าเวที หรือว่าสิ่งใดก็ได้ที่จะช่วยทีมงานช่วยพี่เอได้หนูก็ต้องพยายามทำ อย่าคิดแต่เพียงช่วยแต่ตัวเอง เราต้องช่วยทีมงานด้วย นะครับ เราถึงจะเราคือจะขึ้นมาเป็นหลักได้ พี่ขอให้มีความสุข แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จ อยากมี เอฟ ซี ขอให้ได้มี เอฟ ซี อยากมีสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น Happy Birthday นะลูกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
อยู่
สุดท้ายเดี๋ยวให้น้องขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้วกันเนาะอ่ะมา
ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ กราบขอบพระคุณนะครับศิลปินรับเชิญทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลานะครับให้เกียรตินะครับมาอวยพรย้อนหลังให้กับน้องเติ้ลนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ทำดีมากเอ๋เดี๋ยวมาให้เขาให้ของขวัญนะเดี๋ยวจะให้
พี่พี่เอกกระซิบบอกให้พี่บอกว่า
ให้รางวัลให้
ว่าไงฮะ
เตือนน้องมาให้เลิกเดินโบเบคืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามข้างในก็ได้นะ
ไม่ใช่พี่คือว่าเจ้าเนี่ยเขามี
อ๋อ
ฉายาของเขาพวกผมจะตั้งฉายาให้ทุกคนเลย
ครับ โอรสโบเบ
โอรสครับตอนนี้เป็นราชเป็นราชโอรส
ราชโอรส
แต่ถ้าเกิดพี่อยากรู้ข้างในมากกว่านี้เชิญทางด้านหลังครับ
เอาโอเคโอเคได้ได้ได้
อะไรเองเราอะไรอะไร
เขาเขามีของขวัญให้กับจ้าเอ๋
ครับผม
เดี๋ยวไปที่บ้าน
เฮ้ย
ต่อไปนี้ใครมาเรียกเขา เฮ้ยใครมาเรียกเขาต้อยปอยเปรตไม่ได้นะเพราะไปไม่ได้นะปอยเปรตตอนนี้ต้องเปลี่ยนเขาไม่ให้ไปนะตอนนี้
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเอปิดไลฟ์หรือว่าหรือว่าแสดงต่อ
เอายังยังร้องไปเรื่อยร้องไปเรื่อยอ่า
โอเคโอเคครับครับผม
ศิลปินในลงร้องไปเรื่อย
อ่ะขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวพวกผมเอกชัยราชันพี่หนุ่มเทพบัญชาแล้วก็พี่เอธงชัยนะครับลาก่อนนะครับก็ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี น้องเอ อย่าอย่าทอดทิ้งน้องอย่าไปดูที่อื่นนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับจะได้อยู่นะครับเป็นศิลปินรับใช้ท่านไปอีกนานครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เอกชัยครับ
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มเทพบัญชา ขอบคุณพี่เอธงชัยด้วยครับ แล้วก็